ดีครับอุบลคนบ้านโป่งครับ พามาเบิ่งแมงดาครับ ผมว่าถ้าจะรอดตายแล้วครับแมงดาผมครับตัวนึงครับ ตัวนึงนี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้เลย ปลายมือนี่ ผมว่าถ้าจะรอดตายแล้วครับเพราะว่ามันขึ้นมา จับ เที่ยวนี้เต็มครับ ตัวครับ แล้วตัวนึงอยู่ใต้นี่ครับนี่ ครับ มันขึ้นมาจับ อยู่น้ำมุงผมครับพี่ ทึ่ง ตัวแม่มันเหลือตัวแม่ครับตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก มันมีแต่ตัวแม่ก็นี่ ตัวผู้มีตัวนี่ถ้าจะเป็นตัวผู้ครับตัวนี้ ผู้บานตัวน้อย ตัวผู้นี่ถ้าสองครับ นอกกันเป็นตัวแม่หมดครับ ที่ได้สั่งตัวผู้มาอีกด้วยนี่ สั่งตัวผู้สัก ห้าตัว ตัวผู้ห้าตัวตัวเมียสักห้าตัวสั่งมาจากซิม ครับ แมงดาแมงดานา รอดตายแล้วครับพี่น้อง รอดตายแล้ว แต่ยังบ่ท่านเป็นผลสำเร็จครับ คือว่ามันไข่มันนะครับ ถ้าเห็นไข่แล้วเป็นขั้นตอนหนึ่งอีกผ่าน ผ่านเป็นขั้นตอนหนึ่งอีกไข่ ถ้าเพาะไข่ได้อีกก็ผ่านอีก เดี๋ยวพอปลาครับปลาผมจะได้เอาปลามาลงสักร้อยครับ ปลาดุกหน่อย เดี๋ยวรอซื้อกบครับผมจะกบเอากบมาเพาะครับมันเป็นลูกหวก ให้มันกินครับ มันนี่ผมจะซื้อมาครับซื้อแมงดามาปั๊บผมจะเอาใส่ขวด คุณใส่ขวดไว้ก่อนครับให้มันกินอาหารก่อนผมก็จะมาปล่อยในบ่อนี้ ต้นไม้นี่ก็สำคัญครับพี่น้อง ต้นไม้นี่มันอยู่กับน้ำมันบ่ตายครับเดี๋ยวผมจะเอามาปลูกอีกครับ ให้แมงดาเขาไข่ ว่าต้น ผักกันจองเขานี่ก็ ขยายออกหลายแล้วครับ ขยายออกหลายแล้วเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ครับ ปุ๋ยหยอดซื้อปุ๋ยมาหยอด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 ในกระถาง แปดเก้าแมงดา ไอ้ตัวแม่ตัวผู้ ตัวผู้เออตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ตัวผู้ รอดตายแล้วครับแมงดาผม แต่ยังบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องรอมันไข่ก่อนครับ มันที่ไข่ ถ้ามันไข่ออกมาเห็นไข่มันแล้วก็สบายแล้ว เอามาขุนลูกมันอีกเพาะลูกมันอีกครับ นี่ตัวถ้าจะเป็นตัวแม่ครับสองตัวสามตัวครับ ตัวนี้ก็จะตัวแม่ครับ ตัวแม่หรือตัวเมียนะครับ ปูผมปูน้อยมาปล่อยไว้นี่สองตัวครับ เห็นมันตายสงสัย สงสัยปลา แมงดากินครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้า พาอัปเดต อัปเดตกับแมงดาครับ เบิ่งใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ